ใครที่จะคนไทยนะครับที่กลัวหรือเป็นห่วงว่าจะโดนแก๊งคอต้มตุ๋นหลอกผมขออนุญาตสอนวิธีที่คุณจะไม่โดนหลอกนะครับ 1. ถ้าเป็นเบอร์ที่มาจากต่างประเทศคือมีบวกอยู่ข้างหน้าไม่ต้องรับเลยครับ ห้ามให้บัตรประชาชนทางโทรศัพท์เด็ดขาด <coughs> สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย หลังจากผมได้รวบรวมเบอร์นะครับ จากหลายๆคนที่ส่งมาที่บอกเป็นเบอร์ของแก๊งคอต้มตุ๋น ผมก็ได้รวบรวมมานี้แล้วได้ส่งไปให้กับทางเพื่อนผมที่ DSI แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนผมที่กสทช.เขาก็จะรวบรวมเบอร์พวกนี้ลองไปดู อย่างวิธีที่ผมบอกว่าจะไปดูว่าใครเป็นเจ้าของชุมสายนะครับ ใครที่จะคนไทยนะครับ ที่กลัวหรือเป็นห่วง ว่าจะโดนหลอก ผมขออนุญาตสอนวิธี ที่คุณจะไม่โดนหลอกนะครับ 1. ถ้าเป็นเบอร์ ที่มาจากต่างประเทศ คือมีบวกอยู่ข้างหน้า ไม่ต้องรับเลยครับ มันไม่มีอะไร จากต่างประเทศที่จะโทรมาหาคุณหรอกนะครับ งั้นจำไว้เลยนะถ้าเป็นเบอร์ที่มีบวกอยู่ข้างหน้าไม่ต้องรับเลย หรือถ้าเป็นเบอร์06แล้วคุณรับขึ้นมา แล้วเป็นหุ่นยนต์บอกว่าคุณติดหนี้แบงก์คุณติดหนี้ credit card คุณอย่างงู้นอย่างนี้คุณมีพัสดุนะครับที่คุณต้องไปเอา แล้วบอกให้คุณกด9ถ้าเมื่อไรบอกให้คุณกด9เนี่ยไม่ต้องกดเลยวางเลย แต่สมมุติไปว่าไม่รู้คุณหลงกด9ไปแล้วมีคนคุยกับคุณ สิ่งแรกเขาจะถามว่าคุณชื่ออะไร ให้ชื่อปลอมไปก่อน เราดูซิเขาจะกลับมาด้วยข้อมูลไหม ส่วนมากนะครับเขาจะกลับมาด้วยข้อมูลเพื่อจะหลอกคุณ แต่สมมุติไปอ่ะคุณดันให้ชื่อจริงไปเขาก็จะขอบัตรประชาชนคุณ ห้าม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 ให้บัตรประชาชน นะครับทางโทรศัพท์เด็ดขาด อีกวิธีหนึ่งที่รู้ว่าเขาต้มเราหรือไม่ต้มเรานะครับถามเขาชัดเจนเลย คนที่โทรมาชื่ออะไร อายุเท่าไหร่บริษัทคุณอยู่ตรงไหนพอเราพูดกับเขาแค่นี้เขาจะวางหูทันทีเลย ถ้ามีใครมาขู่คุณ หรือมีปัญหาอย่างนั้นนะครับ คุณด่ากลับเข้าไปเลย นะครับ ไม่ต้องกลัวนี่คือวิธีที่ไม่ถูก แก๊งต้มตุ๋น หลอกคุณนะครับ เบอร์จากต่างประเทศวางเลย เบอร์ในประเทศ ที่บอกให้คุณต้องไปกด9วางเลยถ้าคุณกดขึ้นมา เขาขอชื่อคุณให้ชื่อปลอมไปก่อน เพราะจริงๆแล้วถ้าเขาโทรมาหาคุณเนี่ยเขาต้องรู้ชื่อคุณ ไม่ใช่ว่าเขาต้องมาถามชื่อคุณแค่นั้นนะครับขอบคุณมากครับ